ป๊าตอมื้อนี้คึมมาลมแฮงจ้ะน้อพุ่นเด้เมื่อวานนี่ยังฮ้อนอยู่มื้อนี้หนามะพี่น้องเอ้ยลมแฮงสวัสดีพี่น้องเด้อสวัสดีส่ํามือสุกิตนตอนหับเข้าสู่่องกุมบาลาวกะยนตำแซมเาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบกุ้งกัสามงนะ ดีกันเลยพี่น้องเด้อก็ต้องขอโทษความไฟละลายพี่น้องเองที่เห็ใหุในปีนวังวเนี่แยกันทายแต่ว่าพี่น้องหลายคนเนาะพี่น้องเอฟซีผลกับบรัรฟ้อมแยาก,กันทายเห็นยังเนคือโปรถ่ายคือเก่าปกติน,นั่นมันก็นดีอยู่แล้ว เงีมบเงียบวนนี้สวัสดีสวัสดีพี่น้องวานสองสามสิบน่คือนนาบวดต่วันนี้ขึ้นเงียบเลยเอาลมดีไหมเนาะนั่นนัเนเอลมดีเจ้เป็นยังสงยอมแม่เราพี่น้องทำกันดีกันล้วเนาะปับความเข้าใจกันเรียบร้อยได้พี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องอะไรนะพี่จอยอ่าวันนี้มา้ิดดราม่นะลมแห้งไปเลยวันนี้กมาัอ่อนเนย้ยกับพ่มีงานเด้อพี่อนลำนลายปีนี้กับกับพอดีเปิดหาอย่างแล้วกัมานั่งลมกัน กับโบกุ้งกับซมิงกับปั๊บความเข้าใจกันเคลียร์กันเรียบร้อยเลยได้พี่น้องเด้อกับกับสู่เหตุการณ์ปกติเนาะกันที่แรกกับว่าชิ่งแง่กันถ่ายคลิปแง่กันเหตุคนละซ่องแต่ว่าอ่าคือเห็นอะไรพี่น้องเนาะบิ๊ซีเพิ่นกับโบเ็นดีน้ำเนาะบิ๊ซีเพิ่นหลายคนเพิ่นกับโบเ็นดีน้ำเพิ่นกับยังให้กับไปถ่ายคลิปเก่าเราเป็นแม่หัวครอบครัวเราเคยอยู่ในวงการถ่ายคลิปเหมือนกันเนาะหลายคนเนาะอาจจะคุ้นเคยกับว่าเฮ้ยครอบครัวเราถ่ายคลิป ่มันแย่คลิปกับมันกับโบเคนะอีซี่มันกับบุร้อมให้ทายคลิปประกันคือเก้ากัเลยมาตาองแก้แค่ปัญหากันอาการตกลงกันเอามาทายคลิปปรนกันคือเก้าพี่น้องวันนี้วันนี้ก็เทปคลิปปกติเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณหลายๆเนื้อขอบคุณขอบใจเนาะพี่น้องอีซี่มุสลุมมุสลุกุทุกคนที่คอยติดตามและการเป็นกำลังใจให้พี่น้องเองอาการขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้น้อที่มาบอกมาสอน เตือนบอกใหกำลังใจบอกกูมีสิทธิ์โจมตียั่งนักเลยพี่น้องไหมถ่าเดียวกันคลิปเก่าปกติเลยพี่น้องเ้ยราเแยกช่องแล้วจะว่าจะถ่ายสองช่องเฮ็ดสองช่องฟอร์มกันเลยนะก็จะพยายามถ่ายคลิปลงดุดๆพี่น้องเลยก็คือว่าเราบอกกู้โชม์ในการฮับจ็อบไลท์ ทิพยเวียงหลายอย่างเลียงน้ำขายคลิปน้ำกกจะให้สามงแรกเป็นคนท้ายถาวางยกุ้งกับเมื่อวานเนี่ยนะไปตัดไม้ไก่พอตัดไม้ขายแล้วกันวัอนี้กกจะลงน้องเอาปลาขึ้นมาขายเฮ็ดทุกอย่างเพื่อน้องทุกอย่างทั้งไปับจ็อบเป็นกรรมกรว่องมือก่อนนะกาไปอ่ายหางานับจ็อบคนนอกคนเครื่องคนของเนาะเฮ็ดยังมียังกะเฮ็ดเมื่เพื่อน้องเลยช่วงนี้กโชว์อยู่ในช่วงอ่าสร้างตัวน้อเพื่อน้องนะคุณหัวเลยอยู่ใน ส่งอยูสร้างเนื้อสร้างตัวให้ทุกอย่างกันเลยว่าบุคคลมีเวลาพี่น้องอาทีบกุ้งลงคลิปซ่าหรือว่าส่งซัมเมอร์ได้คลิปหนึ่งก็คือ <c oughs> บุคคลว่างแลวพี่น้องทุกก็ต้องขอโทษขอไฟละหลายเป็นพี่น้องเ้อการเรื่องนี้กาที่แรกกับว่าชีวบออันนั้นแหละกาว่าชีบริทศไทยรอกว่าชีแยกช่องเนาะแต่ชบัวว้าแต่ว่าขั้นเขาแยกช่องไปแล้วเล่นอีกทีสงสัยกันเลยว่าออกมาอ,าอาธิบายอาธิบายบอกแต่ว่า พอแล้วนอากเอ็มซีแลายคนกับวยห็นด <and> <it> well. ีน oh. ้ำยังให้กรับไปถ่ายคลิปคือเก่ามันอ่าจะให้ทุกคน็นความกลัวคือเก่ากันเลยว่าเอ้ารวมกันกรับมาถ่ายคือเก่าพี่น้องเอวานี้แต่ว่าจะถ่ายเพิ่มขึ้นสองซ่องจะได้มีอะได้เพิ่มเติมเนาะก็ว่าคิดว่าอยู่ว่าจะเห็นอีกช่องหนึ่งจะเปิดอะไไหมอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเดินป่าเพราะว่าตอนนี้ แกแซก็ล่ามาแห้งนเนาะเดีนยวจะเกี่ยวกับเข้าปลาให้พี่น,น้องกินเนาะแล้วไปแกแซก็ลังหาทีมงานอยู่พี่น้องหาทีมอยู่ว่าทางเบิง้งเข้าปลานี่มันจะมีเรื่องเล่าหลายพี่น้องเขาจะได้คลิปหไรได้ถ่ายคลิปหลายมือละสองสามคลิปก็ได้เนาะมันมีเรื่องเล่าหลายอันนี้เขาถ่ายอยู่ในงานมากกันก็น่าเบื่อยันพี่น้องเบือ่อเนาะก็เลยลว่าจะเปิดช่องขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง แต่ว่าดซ่องนั้นมันผ <online> <c oughs> ่านมันประสบผลสำเร็จกับระกาศเทียนนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นการเกือยวกองตกลมแห้งเกือกบตกอะไรไม่รู้ก็กองอยู่เอาปัะนี้นกันคือ่วกกวางอะไรกำจูให้กันปกติลองดูลมหนาว่ิยิ้มแล้วยิ้มได้ไแม่หัืนนี้มีปัญหากันเล็กน้อยเพร่ะเราตามภาษาขอบคุณนะครับภาษาพุนเมียขอบคุนมียยังไร พีเคียงกันได้นึงแต่กันงอนกันดิงอนกันได้นึงมีแต่สาวมิงเด้อเพื่อนเนงอนบกุงเด้อมันบกุงงอนสมิงเด้อบกุงในปกติแต่ว่านางเพื่อนงอนตามภาษาผู้หญิงังไงพื่อนอเมริกาดีกันแล้วเด้อก็ต้องขอบคุณในที่ใลายที่แบ๊แบ๊แบ๊เขาให้อเมร้กาอนี้กาจะให้สมิงอะไรเป็นคนอ่า ดำเนินคลิปต่อตะวันปวะกุงกัจะไปเวียงแล้วพี่น้องมันสวยแล้วเนาะน้องน้องกับป่าน้องอยู่ทั้อนไหนน้องน้องกับป่าได้ไงได้เงาะนาคาพังเบิ่งตะวันแล้วไวกัจะไปตัดไม้เมื่อวานนี้กาไปตัดไม้กั้พอได้อยู่สามสามลานสามลานสิหละก็ได้อยู่หละละหลาราคาเส็จนะครับจะขายอยู่โรงงานหละหกแสนตะว่า เขาขายยู่บ้านร้านห้าแสนสาม้านก็ได้ร้านล้า, 5, 3, ลาลน,ลนหาก็ยังได้ยืนพ ok? ี่น้องก็ดีดตื้มก็ดตืมก<บ>ัน,นแม่แม่ฉัทำมีรถใหญ่เองแต่ทสบายเนาะแน่เี่น้องบึงบึงลม้ลโคตรแห้งเลยบู๊บ <laughs> <c oughs> มึงเขื่อนครับแปลงแล้วแป้งเองเครื่องนี่ก็ายังเต็มหา่านยูได้ดคจาจ็ตโตแล้วสามีาไปนะเน ซัมซีโต้เด้มเริ hing, <S <S 2> <S 2> ่มหนาวมันเริ Ugh, ่มหนาวเนาะพอดีเอาเครื่องมาพัดห่อนซ้ำเอาเครื่องมาพัดห่อนไม่ได้อันนั้นไปในไงรู้คางแล้วมเนี่ยยังงอนหลายเด้อจะงอนหไรแบบนี้งอนไรกับปูปลาดมวันนี้ฉัมีลูกค้าอยู่บ้านเนาะ ยยออลม<บ>ยนมกนมระซิมเมืรพี่น้องบุได้ชื่อเข่ามันหนาวเลได้หมดเลยบางม,ามือทันอากาศตีน่นะ้องบุได้คายตำ่ำเนาะอากาศปัญหา,าตกม <laughs> ันเก็บไว้าาดีอัดไว้ก็ค่คคุณนก้่กนเอาพี่น้องจะสรุปแล้ว บอกกุ้งกับสามิงกับแก้ปัญหากันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อกลับความเข้าใจกันเรียบร้อยกับบได้มีปัญหาอย่างกันเหมือนกันการแฟนก็คือเก่าก็คือแต่ก่อนนะกันตอนนั้นมีปัญหากันจะซื่อพี่น้องมาเข้าใจกันแต่ว่าอยู่ด้วกันคือเก่าเด้อบุด้แยกทางบุด้อย่างเนาะก็คือพี่น้องอิ่มซีคนหวานอะไรแยกทางกันบะปากันบ่นบนใจซีหน้าสามิงก็คือบาสบายใจฝืนกันงอนเบากุ้งเราจะเห็นน้าบุญน้างอใช่เลยพี่น้อง วันนี้กาวดีเลยเด้อวันนี้คือเกาวปกติพี่น้องเลยต้องขอโทษหลายๆเทียนให้เป็นห่วงวันนี้ก็จะพยายามเ d ็ t คลิปลงดูดูเนาะจะได้มีรายได้เพิ่มขอบพูณหลายๆพี่นนองเลยที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดคลิปเียก็จะได้จบเป็นแค่นี้แหละมันสวยแล้วเพี่นนองจะได้ไปเห็นเรื่องต่อคดีลแปวป้าเคลิปหน้าพอกันใหม่ ามน่าละกเอาเมมตนให้กับังใจตลอดขอบคุณหลายๆตอนกินหนาน่ะอานน์ก็แจกไปใช่ไหนเนาะไปคุณเลยคู่กันใหญ่อ่าฝากติดตามช่องแม่นิงน้องอานนพี่นเองฝากไปในเด้อพี่น้องเด้อบทานนและพอาี้ร้อยคนแต่ก็ดไมได้สนเนาะวันเด็กก็แจบกแจ๊กไปเห็นีคลิปปกติพี่น้องพยายามเหตุคลิปลง เมื่อพี่นอ้องแล้วกาววามีเวลากันมีทีมงานเข้าป่าก็จะเปิดช่องเพิ่ม,นะมเ,นเนาะเพราะว่าสายเดินป่า,าก็มีคนสนับสนุนอยู่เนาะ,ม,ะมีคนสนับสนุนเยอะหน่อย,อยเรียกว่าาว่ามีโอกาสเนาะก็จะเปิดช่องขึ้นมาเพิ่มจะเดินสายป่าอีกช่องหนึ่งจะได้มีราได้เพิ่มเติมค<ด>ิปหน้า<ด>พอกันไหมไนนไพี่น้องเด้อต่คิดหน้าพี่น้องสบายดี